สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้เป็นแนวทางของม้าสีหมอกนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เลขหน้าปกนะคะ อาจารย์หนูค่ะ เลขมงคลบนเด่นศูนย์นะคะ ชุดสามตัวมี หกสอง หกศูนย์สอง เก้าศูนย์สาม สี่ศูนย์หก เก้าศูนย์เจ็ด แปดหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสาม แปดหนึ่งหก สามหนึ่งเจ็ด แล้วก็ห้าศูนย์แปดค่ะ ชุดสองตัวบนเต็งโต๊ดนะคะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปดค่ะ เลขมงคลนะคะ เด่นไปที่แปดค่ะ ชุดสองตัวมี หกหนึ่ง หกสาม หกหก หกเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้า แล้วก็แปดศูนย์ค่ะ แม่ตะเคียนทองให้โชคนะคะ เลขมงคลปักหลักบน มีสอง มีสาม มีหก มีแปด สรุปเน้นไปที่แปดนะคะ ชุดสองตัวมี แปดศูนย์ แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเก้า ค่ะ เลขมงคลปักหลักสิบล่างนะคะ มีศูนย์ มีหนึ่ง มีห้า มีแปด สรุปให้เด่นไปที่ห้านะคะ มีห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้าค่ะ หน้านี้ม้าสีหมอกนะคะ เด่นไปที่ศูนย์กับหนึ่งค่ะ วิ่งบนเน้นไปที่หนึ่งค่ะ ชุดสองตัวให้ ศูนย์สาม ศูนย์เก้า หนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งเก้าค่ะ วิ่งล่าง ห้ากับเจ็ดนะคะ แต่เน้นไปที่ห้าค่ะ ชุดสองตัวมี ห้าหนึ่ง ห้าแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดค่ะ เต็มเปานะคะ เน้นไปที่สี่ค่ะ สรุปให้สามตัวเต็งโต๊ดนะคะ ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าสี่แปดค่ะ หน้านี้นะคะ ฟันธงไปที่หนึ่งกับหกค่ะ เด่นที่สุดคือหนึ่งนะคะ บนล่างค่ะ คู่เงินสวยบนล่างนะคะ มีหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งแปดค่ะ แล้วก็หกสอง หกสาม หกหก หกแปด ชุดสามตัวนะคะ มีเก้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งหก เจ็ดหกสาม แล้วก็ศูนย์หกแปดค่ะ อาจารย์ท่านคุณนพรนะคะ ทีมงานโบราณเลขอาจารย์สี่ทิศค่ะ มีหนึ่ง มีศูนย์ มีห้า มีหกค่ะ แต่ให้เด่นไปที่หนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งก็จะมีศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง ห้าหนึ่ง แล้วก็แปดหนึ่งค่ะ ชุดสามตัวนะคะ มีหกสองหนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง สองตัวมีแปดศูนย์ แปดสาม แปดเจ็ดค่ะ แปดเก้าค่ะ ฤาษีฤาษีเมธนะคะ ชุดสามตัวให้ แปดห้าเก้าค่ะ สองตัวให้ห้าหนึ่ง ห้าเก้าค่ะ หน้านี้นะคะ ให้เจ็ดหนึ่งสอง แล้วก็สามหนึ่งเก้า ชุดสองตัวให้ หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเก้าค่ะ เลขดวงดาวนะคะ มีเด่นศูนย์ เด่นสาม เด่นห้า เด่นแปดค่ะ เลขผสมนะคะ มีหนึ่ง มีสอง มีหก มีเก้าค่ะ ทิศโฮมนะคะ ให้เด่นไปที่ สามกับศูนย์ค่ะ เรื่องฤทธิ์เด่นหนึ่งค่ะ ทางเถานะคะ เด่นห้าค่ะ ระฆังแก้วให้เด่นไปที่สี่กับเก้าค่ะ ชงโชคเด่นไปที่หกนะคะ แล้วก็มงคลเด่นไปที่แปดค่ะ เจ้าแม่ตะเคียนเงินนะคะ ให้เก้าหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งศูนย์ค่ะ จังหวัดอุทัยธานีนะคะ หน้านี้ศิษย์อาจารย์หนูนะคะ วิ่งบนเด่นไปที่ห้าค่ะ ชุดสองตัวให้ชุดสามตัวนะคะ ให้แปดสองหนึ่ง เจ็ดสองสี่ หนึ่งสองหก สี่สองเก้า แล้วก็แปดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าสี่ หนึ่งห้าหก สี่ห้าเก้าค่ะ ชุดสองตัวบนเต็งโต๊ดนะคะ ให้สองหนึ่ง สองสี่ สองศูนย์ สองเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก แล้วก็ห้าเก้าค่ะ วิ่งบนเด่นไปที่สองกับห้านะคะ หลักร้อยก็จะมีหนึ่ง มีสี่ มีเจ็ด มีแปด มี มีเก้าค่ะ หลักสิบก็จะมีสอง มีสาม มีห้า มีหก มีแปด มีเก้าค่ะ หลักหน่วยก็จะมีหนึ่ง มีสาม มีสี่ มีหก มีเจ็ด มีเก้าค่ะ วิ่งล่างนะคะ สามกับแปดค่ะ หลักสิบนะคะ สาม มีสี่ มีหก มีเจ็ด มีแปด มีเก้า หลักหน่วยมีศูนย์ มีสี่ มีห้า มีเจ็ด มีแปดค่ะ อาจารย์เก่านะคะ บนนะคะ เด่นไปที่ศูนย์ ที่หนึ่ง ที่เจ็ด ที่เก้า แนะให้วิ่งสี่นะคะ ชี้ตัวเด่น หนึ่งกับเจ็ดค่ะ คู่เงินเด่นนะคะ มีหนึ่งสอง หนึ่งหก เจ็ดสอง เจ็ดหก ชุดสามตัวนะคะ มี เก้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งหก สามเจ็ดหกค่ะ ล่างนะคะ เด่นไปที่สองกับแปด แต่เน้นไปที่แปดนะคะ ชุดสองตัวก็จะมีสองหนึ่ง สองเก้า แปดหนึ่ง แล้วก็แปดเก้า สรุปบนนะคะ ให้เน้นไปที่สามค่ะ ชุดสองตัวมีสามหนึ่ง แล้วก็สามแปดค่ะ หลักสิบล่างนะคะ มีศูนย์ มีหนึ่ง มีแปด หลักหน่วยล่างนะคะ มีสี่ มีห้า มีเจ็ด สรุปล่างนะคะ ให้เด่นไปที่ศูนย์ สองตัวให้ศูนย์สี่ แล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะ หน้านี้กลั่นกรองจากทีมงานนะคะ ปักหลักสิบบน มีสามมีสี่มีเก้า เลขหลักหน่วยบนมี หนึ่งมีห้ามีแปดมีศูนย์ ให้เด่นบนสี่ตัวอย่างน้อยมาหนึ่งตัวนะคะ มีหนึ่งมีสี่มีแปดมีเก้า ปักหลักสิบล่างนะคะมีห้ามีเจ็ดมีศูนย์ ปักหลักหน่วยล่างนะคะมีสองมีสี่มีเจ็ด มีเก้าค่ะ ให้เด่นล่างสามตัวอย่างน้อยมาหนึ่งตัวนะคะ มีห้ามีเจ็ดมีศูนย์ค่ะ ข้อมูลสองตัวบนนะคะมีสามหนึ่งสี่หนึ่ง เก้าหนึ่งสามห้าสี่ห้า เก้าห้าสามแปดสี่แปดเก้าแปด สามศูนย์สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ข้อมูลสองตัวล่างนะคะ มีห้าสองเจ็ดสองศูนย์สอง ห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ด ห้าเก้าเจ็ดเก้าแล้วก็ศูนย์เก้าค่ะ วิชาโบราณจากบรรพบุรุษนะคะ ทำนายทายทักค่ะ เด่นไปที่หนึ่งกับห้านะคะ ชุดสองตัวมีหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งศูนย์ ห้าสามห้าห้าแล้วก็ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ค่ะ หน้านี้อาจารย์ ทองกำชัยนะคะเมืองอุทัยธานีค่ะ ชุดสามตัวนะคะให้ แปดห้าหก สองหนึ่งสามแปดหกห้า ศูนย์หนึ่งเก้าสี่แปดเก้าค่ะ ชุดสองตัวนะคะมี หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเก้า แปดสามแปดห้าแปดเก้าค่ะ หน้านี้ให้เน้นไปที่ ศูนย์เจ็ดนะคะ มีศูนย์สองศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดแต่เน้นไปที่ศูนย์เจ็ดค่ะ ลิขิตโชคนะคะ บน เน้นไปที่ศูนย์แปดค่ะ ชุดสามตัวมีเจ็ดศูนย์สองหนึ่งศูนย์เก้า หกแปดสองสามแปดสี่ ชุดสองตัวนะคะมีศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์เก้า แปดสองแปดสี่แล้วก็แปดเก้าค่ะ ล่างนะคะ ให้เด่นที่หนึ่งกับเจ็ดค่ะ ชุดสองตัวมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า เจ็ดศูนย์ แล้วก็เจ็ดห้าค่ะ เซียนสัมผัสนะคะ อิทธิพลรายวันเด่นไปที่หนึ่งกับแปด เลขกำลังวันมีสอง มีสาม มีแปด มีเก้า คู่ชุดสองตัวบนล่างนะคะ มีหนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ แปดสี่ แปดศูนย์ ดาวเด่นหลักร้อยนะคะ มีสอง มีห้า มีเจ็ด มีเก้าค่ะ สำหรับแนวทางม้าสีหมอกก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านดูแล้วก็พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแอดช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ